ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแบบนี้ให้พี่ส้มโอก่อนนะ ทุกคนพี่ส้มโอไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเขาทำเยลลี่น้ำผึ้งหรือ honey jelly นั่นเอง พี่ส้มโอก็เลยอยากทำบ้าง พี่ส้มโอก็เลยเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยนะ อย่างแรกก็คือน้ำผึ้งนะ นี่น้ำผึ้ง 100% น้ำผึ้งแท้ 100% เลย
น้ำผึ้งแท้ 100%เลยนะ เราเพิ่งไปสอยมาจากรังเลย
แล้วก็ โหสอยมาจากรังเลยหยอกๆนะคะ
เฮ้ยหยอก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 ไม่ได้ไม่ได้ไปสอยจากรังนี่อันตรายนะครับ
โดนผึ้งต่อยเลย
โดนผึ้งต่อยหน้าบวมตุย โอเคอันนี้มีอะไรบ้างครับ
ต่อไปก็จะเป็นขวดค่ะ หรือภาชนะที่สามารถบีบได้นะคะ
ภาชนะ เอาไว้
เป็นขวดเล็กๆ
เล็กๆน่ารักเชียว
ต่อไปก็เป็นสีผสมอาหารค่
สีผสม
โอ้พระเจ้า
ะ
อาหาร
จอร์จ
มีสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดงนะ
มันยอดมาก
โอเค
คะ
เอาไว้ผสมให้มีสีสันที่สวยงามนะครับ
ใช่
ขั้นตอน
ขั้นตอนแรกก็คือการ
A few moments later.
ต้มก่อนนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนแล้วก็คนเบาๆนะคะ ถ้าเกิดคนแรงๆ มันจะมีฟอง และตอนออกมามันจะไม่สวยค่ะ
มีฟองฟูออกมานะครับแล้วมันก็จะไหลทิ้งเสียหายหมดนะครับต้องคนเบาๆไฟอ่อนๆนะครับ
ต้องคนเบาๆใช่ค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงก็อาจจะทำให้ไหม้ได้นะคะ
ใช่ไหมถ้า
ใช
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ขั้นต่อนนี้ต้องให้ผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ
มันยอดมาก
ใช่ค่ะ
เด็กๆทำเองไม่ได้นะอันตรายนะครับอันนี้เดี๋ยวพ่อเป็นคนทำให้เอง
อันตรายมากๆเลย ได้ค่ะ
จะให้พี่สโมคอยบอกพ่อนะว่าต้องทำยังไงบ้างเพราะพ่อก็ไม่รู้นะ โอเคป้าเดี๋ยวเราไปต้ม เรียกอะไรนะต้มใช่ไหมลูก
ต้มใช่แล้วค่ะ
ต้มน้ำผึ้งมัน
ต้มให้เป็นน้ำเหลวนะคะ
ชาเป็นน้ำเหลวมันจะมีขั้นตอนการทดลองนะครับพอมันเหลวขึ้นมาเราก็เอาไว้
ใช่ค่ะ
หย่อนในน้ำที่เป็นน้ำเย็นน้ำแข็งเราก็จะบีบดูให้มันเป็นวุ้นๆเดี๋ยวเราจะทดลองให้เพื่อนๆดูนะใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้มก็อาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดอันนี้ต้มก็จะใช้เวลาเล็กน้อยเนาะ
โอเค นี่นะครับพี่สมโอมาเทแล้วโอ้โหน้ำผึ้ง้
หมดแล ว
นี่เทไปแล้วนะครับน้ำผึ้ง แล้วก็ใช้ความร้อนแบบ ไม่ร้อนมากเอาแค่แบบ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับให้ คนไปเรื่อยๆแต่คนเบาๆนะอย่าแรงมาก
ตอนนี้ยังนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า
ต้องให้มันเป็นสีน้ำตาล
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มัน
อ่อนๆค่ะ
คนไปเรื่อยมันจะเหนียวอยู่ในระดับไหน
มันยอดมาก
ตอนนี้มันยังเหลวๆอยู่
แต่มันมีวิธีทดลองอยู่เดี๋ยวมีน้ำเย็นนะครับถ้ามีน้ำเย็นเราเอาน้ำเย็นมาแล้วก็ หยดใส่นิดหน่อยแล้วก็จับดูว่ามันเป็นไอคาราเมลหรือยังนะครับ
A few moments later.
อันนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับน้องๆโอ้โห อันนี้ค่อยๆคนนะครับค่อยๆคน ไฟอ่อนๆนะถ้าไฟ
ใช่แล้วก็
โอ้โหนี่ฟองขึ้นฟองขึ้น ฟองขึ้นน้องๆ เดี๋ยวพ่อจะเอาไปทดลองดูนะครับพ่อจะเอาไปทดลองดูว่ามันได้หรือยังนะ
เริ่มหนืดละ
มันเริ่มเหนียว
เดี๋ยวไป
มันเริ่มหนืดละ
เอาไปหยดในน้ำในน้ำแข็ง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วจับดูว่ามันเป็นก้อนเยลลี่หรือยังเนาะโอเคน้ำเราเตรียมไปแล้วน้ำเราเตรียมไปแล้วโอ้โห
มันยอดมาก
คุณแม่ลองหยดดูแล้ว
เออมันเป็นก้อนอะ
จับดูจับดูจับดูแล้วเอามือจับดูเอามือจับเป็นก้อนหรือยังลูก
ก้อนอะลูก
เป็นแล้วค่ะ
เป็นยังเป็นยังเป็นเจลลี่ยังถ้าเป็นเจลลี่แล้ว
นี่ปั้นได้เลย
ได้ถือว่าได้เหนียวยังลูกเหนียวยัง
มันเหนียวแล้วค่ะ มันปั้นได้
ได้แล้วโอเคโอเคอันนี้ผ่านแล้วเอาโอเคพอปิดแก๊สเลยแก๊สแล้วนะ เดี๋ยวจะเอามาผสมสีนะฮะครับ
เอาใส่เลย
อันนี้ได้แล้วเอามาเทใส่แก้วนะครับเดี๋ยวจะผสมสี อันนี้แก้วนี้นิดเดียวพอเอาเป็น3สีนะครับ นี่ใส่แก้วอีกแก้วหนึ่งส่วนนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะ เราจะได้เทใส่ขวดนะเพื่อนๆโอเคนะฮะผสมสีเลยผสมสีเลยอันนั้นก็ผสมสีเลย
ผสมสีเลย
เอาสีมาเทเลยลูกเอา ให้แม่เป็นคนเทก็ได้ละให้แม่เป็นคนเทพี่ส้มโอเทสีอะไรลูก
เทสีเหลือง
นิดเดียวแล้วลูก
สีเหลืองเทนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
แล้วก็รีบคนเลยโอเครีบคนเลย โมเทสีไหนลูก
มาแม่เอาใส่ในช้อนให้
เทให้โมเท
แม่ใส่ในช้อนอันนี้คือสีส้ม
สีส้ม
เอาลูกอ่ะ
คนเลยเร็วๆลูกเร็วๆ โอ้โห นี่สมสี ของแม่สีอะไรโอ้ยสีเริ่มออกแล้วเนี่ย
มันเหนียวแล้วเนี่ยไปเอาขวดเอาแก้วมาเร็ว
แล้วคนให้สีมันแตกก่อน
มามันเหนียวแล้วเนี่ย
แม่ช่วยน้องแตงโมคนหน่อย
หนูเอา
เอาไปลูกไปเอาไปเอาไป
โอ้โหนี่ของแม่สีส้มเหรอ
มันหนืดแล้วเนี่ย
โอ้โหของพี่ส้มโอพี่ส้มโอแรงๆคนแรงๆให้สีมันแตกสียังไม่แตกเลยลูก
เอาเลยลูก
ให้แม่เทใส่ขวด โอ้น้องๆนะครับเนี่ยผลที่ออกมาก็จะแบบนี้ได้แค่นี้เองครับโอ้โหมันไม่ทันนะ ไม่ทันนะน้องๆครับ นี่ มันแข็งคาแก้วนะ อันนี้ใส่ขวดได้แค่นี้นะเดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับมันจะออกมาแบบไหนไอ้ที่เราเอาน้ำผึ้งไปต้มกับเอาน้ำผึ้งซื้อน้ำผึ้งมาแล้วก็แช่ช่องฟิตเลยมันจะต่างกันยังไงนะเดี๋ยวพ่อจะมาทดลองให้ดูนะครับน้องๆนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวจะเข้าตู้เย็นก่อน แล้วอีกสัก 2-3 ชั่วโมงมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
นี่เพื่อนๆหลังจากทำเสร็จนะ อันนี้คือพี่ส้มโอทำไม่ทันนะ มันแข็งเร็วมากเลย นี่มันก็เลยออกมาไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ
สมโบก็เลยไปซื้ออะไรมา
ซื้ออันใหม่ค่ะ ซื้อน้ำผึ้งอันใหม่มา
ซื้อน้ำผึ้งเลยเอาน้ำผึ้งเลยพี่สมโบบอกว่าเอามาแช่ช่องฟิตก็เป็นเยลลี่เจลลี่ได้ใช่ไหมลูก
ใช่ ฮันนี่เจลลี่ได้เลยค่ะ
อันนี้เจลลี่ได้อ่ะงั้นเราต้องทดลองดูแล้ว
อันนี้ไม่ต้องต้มนะ
อันนี้ไม่ต้องต้ม
เดี๋ยวเราต้อง
ไปแช่ช่องฟิตเลย
ต้องเปิดฝาตรงนี้ก่อนค่ะ
เปิดฝา
ไม่งั้นมันจะ
ความเย็นมันจะไม่ถึงใช่ไหมโอเค
ไม่ถึง
ดึงจุกนี้ออกก่อนนะเพื่อนๆนะ
ดึงแล้ว ก็มัดเลย
แล้วก็ปิดฝาแบบนี้แล้วก็ไปไอตัวนี้เอาไปแช่ช่องฟิตใช่ไหมส่วนอีกตัวหนึ่งคือไปแช่ธรรมดาใช่ไหมลูก
แช่ธรรมดาใช่ค่ะ เพราะว่า
โอเค
ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดตั้งปกติเนี่ย
แช่
มันก็จะแข็งเหมือนกัน แต่มันจะแข็งไม่มากนะ มันก็จะยังเหลวอยู่นิดหน่อย ก็เลยต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเพิ่มความเย็นแล้วก็ความแข็งด้วยนะคะไปแช่ตู้เย็นกัน
ไปแช่ตู้เย็น
น้ำผึ้งปกติก็อยู่บนช่องฟิตนะคะ ส่วนน้ำผึ้งอันนี้ที่เราทำเนาะแบบต้ม เราก็จะเอามา
แช่ช่องธรรมดา
ไว้ ใช่ค่ะช่องธรรมดา
กี่ชั่วโมงลูก
2-3 ชั่วโมงค่ะ
2-3 ชั่วโมงนะดูซิว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับมันจะแตกต่างกันยังไง
ใช
และน้ำผึ้งที่แช่ช่องฟรีซมันจะเป็นเจลลี่ได้ไหม
่ ทุกคนหลังจากที่เราแช่ช่องฟรีซไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบต้ม มันไม่ค่อย work นะเพื่อนๆ มันเซ็ตตัวเร็วมากเลย
ใช่อันนี้คือตัวที่ต้มนะที่พ่อกับแม่ช่วยกันทดลองนะกับพี่ส้มโอนะจะทำอะไรนะเจลลี่ใช่ไหมลูก
ฮันนี่เจลลี่ค่ะ
อันนี้เจลลี่ใช่ที่ออกมาแล้วไอ้ที่ออกแดงๆนั่นก็คือสีใช้สีผสมอาหารช่วยนะ ว่าจะทำสร้างให้มันเป็นสีสันสวยงามสักหน่อย
แต่มันออกมาไม่ work เลย
พอเราบรรจุขวดแล้วมันก็แข็งเร็วมากเพื่อนๆบรรจุไม่ทันแล้วมันก็ไม่ค่อย work แล้วตั้ง2หลอดนี่เทใส่ขวดได้แค่นี้เอง
ใช
แล้วมัน่แข็งอยู่ที่แก้วหมดเลยอันนี้ไม่รู้เป็นเพราะ ผิดพลาดของเราเองหรือเปล่าที่เราทำไม่ครบขั้นตอนหรือว่าไงแต่เราก็ ทำครบขั้นตอนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำครบขั้นตอนแล้วแต่มันก็ไม่ได้นะ
ใช่
มันก็ออกมาแนวนี้ พี่ส้มโอก็เลยจะเอาไอ้ตัวน้ำผึ้งแท้มาทดลองนะ
ใช่อันนี้แบบไม่ต้มนะ
แบบไม่ต้มเอาไปแช่ช่องฟิตไว้ 2-3 ชั่วโมงอยู่ เลยออกดูว่ามันจะบีบออกมาแล้วจะเหมือนเยลลี่ที่เขาทำกันไหม
ใช่เดี๋ยวพี่ส้มโอจะเริ่มแกะไอตัวที่ต้มก่อนเลยนะ นี่หน้าตาลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยดีกว่า อยากชิมแล้ว โอ้มันแกะไม่ออกนะเพื่อนๆมันต้องตัด นี่เดี๋ยวพี่ส้มโอจะตัดส่วนตรงนี้นะตัดให้มันเป็นครึ่งๆไปเดี๋ยวไปตัดก่อน นี่พี่ส้มโอก็ได้ตัดมาแล้วนะวางไว้ก่อนไปเริ่มบีบกันเลย บีบยากมากเลยนะ ออกมาแล้วนิดนึง ไปเริ่มกินเลย กลิ่นมันแบบว่ากลิ่นน้ำผึ้งหอมมากเลยแล้วก็รสชาติมันก็หวานหวานนะแต่อันนี้ไม่ค่อย work ไม่ค่อย work เนี่ย ได้นิดเดียวเองเนาะ งั้นพี่ส้มโอว่าเราไปแกะอันต่อไปกันเลยดีกว่า ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งอีกตัวหนึ่งนะแบบไม่ต้มมาลองดูซิว่ามันจะเป็น honey jelly ไหม แกะเลยละกันอันนี้แช่ช่อง freeze ไว้นะเฮ้
เอ้ยพอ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 
ยมันได้ด้วย อร่อยมาก อร่อยมาก นี่เราแช่ช่องฟิตไว้นะ
อร่อย
มันก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย
เออ
ขอกินมั่ง
อร่อยมาก อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องแตงโมชิมบ้าง สรุปแล้วแบบต้มก็ไม่ work นะเพื่อนๆ มันน่าจะเป็นเพราะพี่ส้มโอเนี่ยแหละ อาจจะต้มนานเกินหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ ส่วนอันนี้ได้ผลนะเพื่อนๆซื้อมาแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นเลย แต่พอกินเสร็จแล้วอย่าลืมแช่ตู้เย็นนะ เพราะมันละลายง่ายมากเลย อ่ะ วันนี้พี่ส้มโอก็ขอตัวลาไปก่อนละอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดติดตามและกดถูกใจด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย